วัสดีครับแตงโมหวานเจี๊ยบนะครับ จะมาพามาชมนะครับ วัวชาโลเล่นะครับ แม่ลูกนะครับดังนี้นะครับ ถ้าสมมติว่ายังตัวเล็กอยู่นะครับ อันนี้ประมาณเดือนนะครับ ประมาณสองเดือนนะครับชาโลเล่นะครับ ดูขนนะเขานะครับ จะมีลักษณะนะครับ ขนยาวนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยนะครับ เขายังไม่หย่านมนะครับ เขาจะอยู่กับคุณแม่นะครับ จะอยู่ในตรงนี้กับคุณแม่นะครับ ดูลักษณะท่าทางของตัวของคุณแม่นะครับ สวยงามนะครับ อันนี้จะเป็นนะครับวัวแม่กับวัวลูกนะครับ ของชาลเล่นะครับ ที่อยู่ด้วยกันนะครับ ถ้าสมมติว่าอายุนะครับของชาลเล่นะครับ เยอะกว่านี้นะครับ เขาจะนะครับแยกไปอยู่นะครับ ในโซนของเขาอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้เขาก็ยังเล็กอยู่นะครับ ยังคุณแม่ก็ยังดูแลเขาอยู่นะครับชาลเล่ตัวนี้นะครับ ลักษณะของแม่เขานะครับ ลักษณะตัวลำตัวจะยาวนะครับ ขานะครับจะแข็งแรงนะครับ ลักษณะจะสวยนะครับ แต่ชาโลเล่ตัวเล็ก ๆ ตัวนี้นะครับเขาจะมีขนนะครับ ตัวนี้นะครับ สง่านะครับ สวยงามนะครับสำหรับชาโลเล่แม่ลูกนะครับ แตงโมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปให้แตงโมนะครับ ขอบคุณครับ